สาย 4 wheel ต้องคันนี้เลยจ้ะ วิ่งปีละ 20,000 กว่าๆเท่านั้นเองนะ สภาพสดแบบนี้หาไม่ได้นะครับ เจ้าของเดียว ใครหา 4 wheel ดอกเบี้ย 2.9984 งวด ถึง 30 มิถุนายนนี้นะครับ ยังมีให้อยู่ สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motors อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับ มาพร้อมกับตัวหายากอีกตัว ดูเหมือน Revo ธรรมดาใช่ไหม ไม่ใช่จ้ะ นี่มาดูนี่ก่อนเลย นี่ 4x4 diff lock นะครับ ตัวท็อปสุดนะ Revo 2.8 ตัว G 4 wheel นะเนี่ย 2.8 นะบอกให้รู้เลยว่ารถคันนี้เนี่ยตัวท็อปสุดจริงนะครับ ก็คือในตระกูล Revo ตัวนี้คือตัวท็อปสุดแล้ว ก็เข้ามาคือเรียกว่ามาแล้วก็ขายมาขายหมดตลอดนะ 4 wheel เนี่ยตัวนี้เข้ามาใหม่นะครับ และสภาพสวยกริบเลย ได้ตัวเป็นหน้า Rocco เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นหน้า Rocco เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนวิ่งน้อยนะ รถคันนี้เป็นตัวปี 2017 นะครับ ก็คือตัวแรกที่เป็นตัว change เป็นหน้าตัว Rocco เนี่ยแหละนะปลายปี แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือได้ตัวเรียกว่าตัวท็อปสุดแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยขับ 4 วิ่งน้อยมากนะ มาดูกันนะเลขไมล์นี่มาให้ดูตรงนี้ก่อน เลขไมล์ปี 17 134,000 โอ้โห รถปี 17 นะครับ บอกเลยนะว่าวิ่งมาแล้วเนี่ยกี่ปีล่ะ ต้องมีอย่างน้อย 5-6 ปีแล้ว เราวิ่งอยู่แค่130,000ปีหนึ่งประมาณ 20,000 20,000 เศษๆแค่นั้นเองนะครับ ถือว่าวิ่งน้อยมากนะสำหรับรถคันนี้นะครับ เจ้าของเดียวนะประวัติดีมาก เรามาดูกันนะว่ารถคันนี้เนี่ยโดดเด่นขนาดไหน ก่อนอื่นผมอยากให้ดูที่ห้องเครื่องก่อนนะเรารู้แล้วนะครับว่ารถคันนี้เนี่ยตัวท็อปจริง เดี๋ยวออปชั่นต่างๆ เราไปดูกันนะว่าภายนอกเนี่ยมันจะเหมือนกันกับตัว Revo ทั่วไปแหละ แต่สิ่งที่ต่างคือนี่ครับเครื่องยนต์เนี่ยเขาใช้ 2.8 ลิตร ตัวนี้เป็นเครื่องรหัสตัว 1GD นะครับซึ่งเป็นตัวท็อปสุดละใช้ใน Fortuner รุ่นท็อปด้วยนะครับ แล้วก็แรงม้าเยอะ 170 กว่าม้านะ ส่วนโครงสร้างรถคันนี้โอเคเลยนะ ตัวนี้ฝาหน้ามีทำมานะ อันนี้เราให้ดูนี่ ฝาหน้าเขามีแต่งมาทำมาแล้วเรียบร้อยนะทำมาเนี่ยก็เห็นอยู่เนี่ยหัวน็อตมีการพ่นสีมา แล้วก็ ฝาหน้า sealer ก็ค่อนข้างแข็งอยู่นะน่าจะทำสีมาแล้วคันนี้นะเท่าที่ดูนะแต่ฝาเนี่ยไม่ได้เสียหายอะไรนะครับเนี่ยเราดูจากจุด spot ต่างๆเดิมหมดนะ คือทำสีเฉยๆแต่โครงสร้างไม่ได้เสียนะครับ ส่วนเรามาดูกันตัวของตัวโครงสร้างรถยนต์นะเรามาให้ดูน็อตด้านใน เห็นไหมตัวยึดน็อตนะครับกับฝา น็อตตัวถังนะเดิมนะฮะไล่มาดูเดิมเลยนะไม่มีถอดนะครับอันนี้เดิมจริงคานไอตัวด้านข้าง เดิม คานหน้าเดิมอันนี้เดิมหมดเลยนะครับเนี่ยเราสังเกตดูนะกลมดิกเลยนะ คือเรียกว่า เดิมหมดทุกชิ้นนะครับ ก็เรียกว่าตัวนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์นะเป็นปี 2017 ก็จริงแต่ว่า ตัวโครงสร้างตัวถังสมบูรณ์มากนะครับ ฝาหน้ามีทำสีมาแต่ว่าไม่ใช่ปัจจัยใหญ่อะไรเพราะว่าฝาหน้าก็ยังเป็นฝาหน้าเดิมทำแค่สีให้มันดูเรียกว่าน่าจะโดนสะเก็ดหินแหละนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันด้านหลังรถคันนี้นะครับ เปิดให้ดูก่อนเลยนี่ ตัวโครงสร้างตัวนี้เนี่ยมี นี่ตัวนี้เนี่ยด้านนี้เดิมนะแต่ด้านนี้เนี่ยมีจิกมาอันนี้ถ้าเราเห็นดูอยู่มีจิกด้านบนมานะครับ ก็เรียกว่ามีตำหนิบ้างด้านตัว ด้านข้างนะครับแต่ว่าตัวโครงสร้างเนี่ยจุดต่างๆเนี่ยก็ยังเดิมหมดนะครับ อันนี้ถือว่าโอเคนะรับได้ ฝาท้าย สวยอันนี้ฝาท้ายสวยเลยนะ ฝาท้ายสวยเลยนะครับ ไม่มีขันออกอันนี้ฝาท้ายเดิมแน่นอนนะครับ สภาพโครงสร้างเนี่ยผมว่าตัวถังเนี่ย ก็ เรียกว่าด้านหลังเนี่ยมี จิกมานิดหน่อยมีทำสีมาบ้างแต่ว่าไม่ได้เป็นปัจจัยใหญ่นะครับถ้าจะให้ดูต้องดูด้านล่างด้วย ดูนะด้านล่างสวยนะรถคันนี้ 4 wheel ก็จริงนะแต่ข้างล่างกริปเลยนี่ยังไม่เคยลงพื้นแน่นอนนะครับ เดิมจริงนะครับแล้วก็ตัวสภาพ ด้านหลัง ตัวถังก็สวยนะ ดูโดยรวมสวยนะครับเนี่ย สภาพแบบนี้รถปี 17 นะรถปีเรียกว่าประมาณ 5-6 ปีเนี่ยแต่ว่ารถคันนี้เนี่ย เรียกว่าสภาพแบบนี้ผมถือว่าใช้น้อยนะครับแล้วรถส่วนมาก 4 wheel เนี่ยเขาใช้ลุยตัวนี้แบบนี้เนี่ยถือว่า เนียบกริบละนะครับวิ่งน้อยด้วยเดี๋ยวเรามาดูสภาพภายในกัน อ้าวสภาพภายในนะครับก็ตัวนี้ตัวท็อปนะเบาะเขา โฉมเนี่ยเบาะเขาจะเป็นโทนสีเนี่ยสีออกสีเทานะฮะถ้าเป็นตัวท็อปเบาะสีเทาแล้วก็ได้เบาะตัวนี้ปรับไฟฟ้านะครับนี่ ตัวนี้ปรับไฟฟ้าปรับได้8ทิศทางนะครับอันนี้เจ๋งเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในกัน เอาละครับ ขออนุญาตสตาร์ทตัวนี้เนี่ยเนื่องจากเป็นตัวท็อปนะกุญแจเนี่ยเขาจะเป็นกุญแจแบบนี่ keyless เลยนะครับอันนี้เจ๋งเลยนะตัวท็อปเท่านั้นนะถึงจะมีแล้วก็เป็นปุ่มสตาร์ทด้วย นี่ครับ สาย 4 wheel ไม่ควรพลาดเด็ดขาด เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยจริงๆ 4 wheel มันหายากอยู่แล้วโดยพื้นฐานนะครับ เป็น 2.8 ตัว G เนี่ย 4 wheel หายาก ออปชันเขาจะมาเต็มนะนี่ Navigator จากโรงงานเลยนะ กล้องถอยมีมาให้หมดนะครับตัวนี้ นะครบนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นจุดขายก็คือนี่ ด้านนี้เขาจะเป็นแอร์แบบ auto นะ เห็นไหม แอร์แบบ auto เหมือน Fortuner เลยนะฮะ ปกติเขาจะเป็นแอร์บิดบิดอันนี้เป็นแอร์ auto แล้วก็เอกลักษณ์คือตัวนี้ครับ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ มีแบบ High 2 High 4 Low 4 มีให้หมดนะครับ อันนี้ ถือว่าเจ๋งสุดแล้ว อันนี้คือของจริงต้องมีตัวนี้นะ ขับเคลื่อน 4 ล้อ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ นี่ power outlet มีมาให้นะครับ 2 จุดเลย นะ รวมถึงตัวนี้เนี่ยมีระบบช่วยเหลือเยอะนะ อันนี้คือ diff lock เนี่ยมี diff lock ให้ด้วย เวลาไปลุยถนนทุรกันดารได้ใช้แน่นอนนะครับ แล้วก็มีระบบช่วยเหลือลงทางลาดชันให้ด้วย traction control มีมาให้ auto start stop มีให้ คือ option เต็มจริง ถ้าเราสังเกตดูปกติ Revo ช่องตรงนี้จะโล่งๆ ว่างๆ อันนี้เต็มบึดเลย อันนี้คือตัวท็อปนะครับ ได้เกียร์ auto เนี่ยกระบะ 4 ประตู 4 wheel auto คนหาเยอะจริงนะครับ เพราะว่าใช้งานง่ายตัวนี้นะ แล้วก็ สภาพโดยรวมสมบูรณ์จริงนะครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเบาะเนี่ยถ้าเราให้ดูเบาะเนี่ยรถ 6 ปีเนี่ยคุณดูอย่างเงี้ยหาได้ไหมไม่ได้นะ รวมถึงตัวพวงมาลัยมีริ้วรอยนิดหน่อยนะ มีรอยข่วนนิดหน่อยแต่หนังยังสมบูรณ์มากนะครับ แล้วก็เลขไมล์ที่ผมบอก 134673 น้อยมากนะ134,000เองนะรถ 6 ปี ปีละ 20,000 โลนะ20,000 กว่าโลนิดหน่อย ครบนะครับ ต้องบอกก่อนเลย สมบูรณ์จริงๆ ใครหา 4 wheel ตัวท็อป คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดูประวัติรถกันนิดนึง ประวัติรถเขาเป็นยังไงบ้าง รถคันนี้นะครับ ปี 2017 แท้นะครับ นี่ 2017 นะครับ แล้วก็จดทะเบียน 2017 ด้วยนะครับ รถคันนี้เนี่ย โอนเป็นชื่อบริษัทผมเรียบร้อยแล้วนะ จะบอกก่อนนะครับ เป็นรถของบริษัทนะคันนี้เป็นรถบริษัท แล้วก็ซื้อมาแล้วก็โอนเข้าชื่อบริษัท อันนี้ไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยรถ 4 wheel คันนี้โอนได้ไหมโอนได้แน่นอนนะครับ เพราะโอนเข้าชื่อผมเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ภาษีผมต่อให้ถึง เมษายน 67 เรียบร้อยนะครับ ปีหนึ่งไม่น้อยนะ 9,000 กว่า ก็เกือบหมื่นนะ ประหยัดค่าต่อภาษีไปแล้วเป็นหมื่นอ่ะเพราะฉะนั้นสบายใจได้นะครับ อันนี้แน่นอนทั้งโอนได้แล้วก็ต่อภาษีให้เรียบร้อย ใครหาอยู่คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ เดี๋ยวไปดูพื้นที่ด้านหลังนิดหน่อยนะ อ้าวมีมือจับให้นะครับ 4 wheel คันนี้ก็เรียกว่า ไม่ต้องกังวล นั่งสบาย เนี่ยดูดิ legroom นี่ตำแหน่งที่ผมนั่งเลยนะ headroom เหลือๆสบายๆ และตัวท็อปนี่ แอร์หลังต้องมีจ้ะนี่มีแอร์หลังให้เรียบร้อยคือ option เต็มจริงนะ เนี่ยที่เท้าแขนพร้อมที่วางแก้วมีให้ครบหมดนะครับอันนี้โอเคนะโดยรวมและสภาพเบาะนี่สมบูรณ์จริง เนี่ย ผมบอกให้ใครหา 4 wheel อยู่รถ 6 ปีสภาพแบบนี้คุณหาไม่ได้ง่ายๆแน่นอนนะครับเมื่อกี้เห็นทั้งโครงสร้างเนี่ยผมบอกว่าให้ประมาณสัก 80% แล้วกันนะอาจจะไม่ได้ร้อยหรอกแต่ว่า ถือว่าโอเคนะกับรถ 6 ปีสภาพแบบนี้คุณหายากนะครับแล้วก็ประวัติชัดเจนหมด โอนได้แน่นอนรวมถึงภาษีต่อให้เรียบร้อยสภาพภายในเนี้ยแบบนี้เดี๋ยวมาดูราคากันว่าคุ้มค่าแค่ไหนนะครับ ราคาต้องบอกออกห้าง 1.13 ล้านนะ แพงมากถ้าบอกก็คือรถที่เป็นรถ Revo ที่แพงที่สุดนะครับก็คือตัวนี้เลย 1.13 ล้าน วันนี้นะรถผ่านไปประมาณ5 ปีเศษๆ6 ปีราคาเหลือเท่านี้ครับ 829,000 บาทนะครับเอาละ save ไป 300,000นะครับแต่บอกก่อนรถกลุ่มนี้ราคาไม่ค่อยลงหรอกคุณลูกค้าจะหารถกลุ่มนี้ใช้ผมยืนยันเลยนะว่าปีนี้สภาพนี้คันนี้ราคาถูกนะครับคุณหาหน้าล็อกโก้ปีคันละ 800,000 ต้น ผมว่าราคานี้คุ้มค่านะครับ ต้องใช้ดาวนะรถ 4 wheel ผมบอกล่วงหน้าเลยใครหารถ 4 wheel ใช้ดาวหน่อยหนึ่งแต่รถคันนี้การันตีความสมบูรณ์นะได้ตรวจ Full Inspection นะครับ ตรวจสอบโดยบริษัทชั้นนำของญี่ปุ่น5 ดาวด้วยคันนี้เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าหมดความกังวลสบายใจได้ภาษีต่อเรียบร้อยแล้วคุณลูกค้าใช้งานแบบสบายๆไปยาวๆเลยนะครับเพราะรถวิ่งปีละแค่ 20,000 เองนะครับเอาล่ะรถสวยๆนะยังมีให้เลือกอีกเยอะนะครับที่ Exclusive Motor ผมบอกก่อนนะคันนี้เนี่ยถ้าคุณลูกค้าจะใช้แคมเปญของผมเดือนนี้ก็ยังใช้ได้เพราะว่าคันนี้สามารถเข้าร่วมกับโครงการรถโดนใจได้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นดอกเบี้ยคุ้มมากนะ 2.99 84 งวดด้วยนะครับถึง 30 มิถุนายนนี้เท่านั้นนะ หมดแล้วหมดเลยแคมเปญนี้วันนั้นคุณลูกค้าถ้าตัดสินใจอยากจะหารถ 4 wheel ดอกเบี้ยต่ำๆคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ รถสวยๆมีให้เลือกเยอะที่ Exclusive Motor ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยที่สำคัญกดกระดิ่งให้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดรถสวยๆที่จะเข้ามาที่บริษัทของเราในทุกๆวันนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ